สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงนะคะ เปิดไพ่ชี้ชะตาเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดวงของคุณชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง บอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดไพ่ดูดวงสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่เกิดในช่วงเวลาวันที่ดังกล่าวนะคะ ใครที่ชอบฟังแบบลัคนานะคะ ซึ่งอาจารย์จะดูไว้ให้ด้วยว่าดาวย้ายเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่ละเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกอัลบั้มหนึ่งคลอดมาต่างหากนะคะ ก็ฟังอันนี้เสร็จแล้วก็ไปฟังในเรื่องของลัคนาได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะไพ่พลังงานคุณ3ใบนี้นะคะ จะเป็นตัวบอกว่าชาวราศีสิงห์เดือนมิถุนายนนี้ชีวิตคุณนะคะ จะวิ่งเข้าหาอะไรนะคะ หรือว่าพลังงานคุณจะพุ่งเข้าไปที่เรื่องอะไรมากที่สุดนะคะ3ใบนี้นะคะ many choice นะคะ wrong decision นะคะ แล้วก็ fruits of labor นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าชาวราศีสิงห์หลังจากนี้ไปเนี่ยคุณน่าจะมีเรื่องของการพยายามวิ่งเข้าหาตัวเลือกในหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ มุมของชีวิตนะคะ คุณอาจจะพยายามหาตัวเลือกด้านการงานนะคะ ปัจจุบันเช่นปัจจุบันงานที่ทำอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่หรือว่าคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการมีรายได้ทางเดียวเนี่ยมันมักจะไม่พอละ มันมักจะไม่มั่นคงละนะคะ คุณก็อาจจะมีการเปิดตัวเลือกนะคะ หรือว่าเรื่องของการหาเรื่องของช่องทางการงานใหม่ๆ ช่องทางการเงินใหม่ๆ มากขึ้นนะคะ บางคนนะคะก็จะมีการแบบคล้ายๆเปิดใจกับเรื่องของงานเรื่องของลูกค้าหรือเรื่องของประเภทงานต่างๆเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้เดือนนี้เนี่ยคุณจะมีเรื่องของตัวเลือกอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวถ้าตามหน้าไพ่นะคะ โอกาสมันอยู่ล้อมรอบตัวคุณไปหมดเลยนะคะ แต่ทีนี้ ชาวราศีสิงห์ค่ะดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวอาทิตย์ใช่ไหม ดังนั้นบางทีเนี่ย เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะยังเลือกได้ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าไพ่ใบที่2นะคะมันเป็นเรื่องของคำว่า wrong decision นะคะ คุณอาจจะยังไปเลือกทางที่มันผิดผิดถูกๆนะคะ หรือว่าทางที่มันยังไม่ใช่ตัวตนของคุณที่แท้จริงนะคะ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าเดือนมิถุนายน คุณอยากจะชิมลาง อยากจะไปลองกับเรื่องของงานใหม่ช่องทางการเงินอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ ถ้ามันน่าสนใจมากอันนี้ไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ใดๆคือคุณอาจจะต้องแบบลองย่างเท้าไปทีละนิดทีละนิดก่อนนะคะ ถ้าจะต้องควักเงินลงทุนนะคะ ยักยักไว้นิดนึงนะคะ อย่าทุ่มไปสุดตัว อย่าใส่ไปเต็มที่นะคะ เพราะมันมีโอกาสที่คุณ อาจจะมารู้ทีหลังได้นะคะ ว่าคุณเลือกผิดทางนะคะ หรือว่าเลือกคนแนะนำผิดคนเนาะหรือว่าคุณอาจจะไปหลงเชื่อใครบางคนที่นำพาคุณไปหนทางผิดๆถูกๆได้นะคะ โอเค คือเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณจะสามารถเปิดตัวเลือกนะคะ เปิดหาช่องทาง เปิดหาข้อมูลอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักนะคะ ที่คุณจะตัดสินใจเลือกอะไรนะคะ คือหาข้อมูลไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนอันนี้โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าจะเลือกอะไรรอดาวย้ายสักนิดนึง หรือว่ารอไปช่วงเดือนหน้าก่อนนะคะนะ ไพ่ใบที่3นะคะ Fruits of Labors นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นการบอกว่าถ้าหากว่าคุณมีเรื่องของการลงทุนลงแรงอะไรกันไปก่อนหน้าช่วงเวลานี้ก่อนหน้าช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ อาจจะเป็นแบบช่วงปีที่แล้วหรือว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เดือน มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้กอบโกยนะคะ เรื่องของดอกผลกำไรนะคะ หรือว่าเรื่องของ ที่คุณไปลงทุนอะไรใดๆมาก็ตามทีนะคะ ต่อให้เป็นเรื่องของการติดต่อลูกค้า การดีลกับคุณนั้นคนนี้นะคะ คุณจะได้รับผลของมันในด้านที่ดีด้านที่บวกนะคะ แล้วก็เรียกว่า พอเงินตรงนี้มันเข้ามานะคะ หรือว่าโอกาสตรงนี้มันเข้ามาแล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณทำไป หรือว่าที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ หรือว่าตัดสินใจไปเอ้ยเราก็ไม่ได้ตัดสินใจผิดนี่นานะคะ มันก็เลยทำให้คุณมีไฟในการที่จะออกไปหาทางเลือกหาช้อยหาช่องทางการเงินนะคะ ต่างๆเนี่ยเข้ามาแบบนะเพิ่มมากขึ้นได้อีกนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาของกำลังใจแล้วก็โอกาสต่างๆที่ดีนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าใดๆก็คืออย่าเพิ่งไปลงทุนกับอะไรที่มันใหญ่มากเกินนะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งแบบโอ้ไปควักกระเป๋าเชื่อใครอะไรใดๆก็ไม่รู้ในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณอาจจะตัดสินใจผิดได้นะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนาก็ประมาณนี้นะคะเก็บไว้ข้างๆก่อน ทีนี้เรามาลงลึกกันเรื่องอื่นๆนะคะ การงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ การงานต้นเดือนนะคะ คุณได้ 10 ถ้วยนะคะ ต่อมานะคะ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ การงานช่วงต้นเดือนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้างแฮปปี้กับเรื่องของการงานนะ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นะคะ บางคนอาจจะได้ทำงานที่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเจ้านายอาจจะปล่อยให้คุณทำงานที่บ้านไปเลย ไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็ได้นะคะ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตในบ้านไปอยู่ทำงานของคุณไปด้วยนะคะ ค่อนข้างโอเค หรือว่าใครที่ ยังจำเป็นต้องเข้าออฟฟิศอยู่นะคะไพ่10ถ้วยแบบนี้จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาของบรรยากาศที่ดีๆในออฟฟิศนะคะศัตรูหรือว่าใครก็ตามทีหรือยายพี่คนนั้นที่คุณไม่ชอบหน้านะคะช่วงต้นเดือนนะคะ1-10เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ค่อยจะมาจุกจิกจู้จี้หรือว่าไม่ค่อยจะมาเล่นงานคุณไม่ค่อยจะอะไรกับคุณสักเท่าไหร่นักนะคะเรียกว่าค่อนข้างทำงานกับความแฮปปี้มีความสุขพอสมควรนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการ มีกิจการส่วนตัวทำงานที่บ้านนะคะหรือว่าบางคนนะคะลาออกแล้วกลับมาทำงานที่บ้านดีกว่ากลับมาทำงานช่วยกงสีที่บ้านดีกว่าแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะคะคุณได้ไพ่ Knight of Cups นะคะไพ่ใบนี้จริงๆแล้วบรรยากาศความสุขความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆตั้งแต่วันที่1ถึง10 นั่นแหละนะคะ คือคุณค่อนข้างมีความสุขกับเรื่องของการงานอยู่พอสมควรนะ ยิ่งโดยเฉพาะใครที่ทำงานในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆนะคะหรือว่าเรื่องของ แวดวงความงามแวดวงศิลปะแวดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะช่วงนี้คุณจะแบบเหมือน เรียกว่าความฝันคุณจะค่อนข้างฟุ้งกระจายนะคะใช้คำว่าไงดีคือจินตนาการคุณจะโลดแล่นมากเป็นพิเศษนะคะถ้าทำงานอะไรก็ตามทีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยๆเงี้ยนะคะคุณเห็นอะไรคุณก็สวยไปหมดนะคะแล้วก็หยิบจับเอาไอเดียอะไรต่างๆขึ้นมาทำขึ้นมาสร้างนะคะลูกค้าหรือเจ้านายก็จะชอบผลงานของคุณด้วยนะคะ แต่ติงนิดนึงนะคะบางทีคุณ action ช้าเกินไปหน่อยนะคะไพ่ถ้วยแบบนี้นะคะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีอะนะคะงานของคุณมันอาจจะต้องการเวลาหรือว่าต้องการการ active มากกว่านี้ไหมนะคะถ้าคุณทำงานช้าไปเดี๋ยวมันตกเทรนด์ได้ไงนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะคือการงานในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 30 นะคะคุณได้ไพ่2เหรียญทีนี้ช่วงปลายเดือนไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องบอกว่าคุณน่าจะยุ่งมากขึ้นในช่วงปลายเดือนนะคะบางคนอาจจะได้ทำงาน2จ็อบทำ2อย่าง2หน้าที่2ตำแหน่งนะคะหรือว่ามีเจ้านายจุกจิกจุกจิกกับคุณนะคะ2คน3คนเป็นต้นไปก็จะอาจจะทำให้คุณรู้สึกหัวหมุนรู้สึกแบบปั่นป่วนนะคะเอ๊ะฉันจะต้องทำอะไรก่อนดีเอ๊ะฉันจะตัดสินใจเรื่องนี้ฉันจะต้องสวมหัวโขนอันไหนดีนะแบบนี้นะคะเจ้านายสั่งงานก็จะสั่งประเภทที่แบบด่วนทุกคนเลยจนคุณงงว่าด่วนทุกคนแบบนี้ฉันจะควรจะทำอะไรให้ใครก่อนดีเนี่ยประมาณนี้นะคะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะอาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรืออาจจะเป็นเจ้าของบริษัทดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเงินหมุนภายในบริษัทภายในองค์กรหน่อยนะคะโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยแหละนะคะคือมันไม่ถึงกับขาดมือนะคะแต่อาจารย์มองใช้คำว่าตึงๆดีกว่านะคะมันจะตึงๆมือนะคะคือรายจ่ายรายรับมันจะพอดีพอดีกันเลยนะคะแทบจะไม่เหลือให้คุณแบบหายใจหายคอนะคะ เรื่องของการงานประมาณนี้นะคะทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะการเงินต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนจะเป็นอย่างไรคะ การเงินของคุณนะคะคุณได้ไพ่ Page of Wands นะคะแล้วก็ High Priestess นะคะแล้วก็ Five of Pentacles นะคะการเงินช่วงต้นเดือนมานะคะการเงินช่วงต้นเดือนยังโอเคอยู่นะคะอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการสนใจในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะคะคุณอาจจะมีการควักกระเป๋าเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ด้านการลงทุนอันนี้อันนี้นะหรือว่ามีเรื่องของการ ควักกระเป๋าไปลงคอร์สลงเรียนหรือจ่ายค่าเทอมให้ลูกๆแบบนี้ก็ได้นะคะแต่มองว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะมันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างไงค่อนข้างโอเคอ่ะคือมันพอดีกับกระเป๋าคุณนะคะมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าโอ้โหมันเป็นก้อนใหญ่อะไรมากมายนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการ มีรายจ่ายเกี่ยวเรื่องการเดินทางเข้ามานะคะหรืออาจจะมีการซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของรถไหมอะไรไหมนะคะหรือว่าจ่ายค่าเดินทางนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้เยอะแยะมากมายเนาะอาจจะเป็นประกันรถอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ โอเคประมาณนี้แหละนะคะแต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณจะค่อนข้างใจเร็ววู่วามกับการช้อปปิ้งเหมือนกันนะก็ดูดีๆก่อนนะคะว่าสิ่งที่จะซื้อมาเนี่ยมันสำคัญกับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะคุณได้ไพ่ High Priestess นะคะเนี่ยการเงินตั้งแต่กลางเดือนนี้ไปนะคะก็คือตั้งแต่วันที่11ถึงสิ้นเดือนเลยนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะต้องมาใส่ใจเรื่องการใช้จ่ายแล้วก็เรื่องเงินทองละนะคะ การเงินตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่20นะคะไพ่ High Priestess นะคะ เงินทองส่วนใหญ่จะหมดไปกับ ของสิ้นเปลืองประเภทที่แบบของสวยๆงามๆการแต่งตัวนะคะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆนะคะหรือว่าบางคนอาจจะซื้อของสวยๆซื้อเฟอร์นิเจอร์สวยๆซื้ออะไรที่มันแบบถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าบ้านก็ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะเสียเงินกับการดูดวงเยอะก็ได้เช่นกันนะคะในช่วงกลางเดือนเนาะ ระวังเรื่องของการดูแลเรื่องตัวเลขบัญชีส่วนตัวการเงินนิดสักนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้มันบอกว่าบางครั้งอ่ะเหมือนคุณใช้จ่ายอะไรไปแล้วคุณหลงลืมอ่ะนะคะเหมือนแบบงงๆว่าเงินก้อนนี้เอ๊ะหายไปจากบัญชีได้ไงโอนผิดหรือเปล่าหรือว่ามีใครเอาเงินฉันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเปล่าเลยไม่ใช่ไม่มีใครเอาเงินของคุณไปทั้งสิ้นคุณใช้เองแล้วคุณลืมเองนะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะคุณได้ไพ่5เหรียญนะคะสำหรับไพ่การเงินใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเป็นจังหวะที่ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยนะคะช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่21เป็นต้นไปนะคะการเงินคุณจะตึงมือมากๆนะคะแล้วก็มันใช้คำว่าตึงมือยังเป็นคำที่น้อยเกินไปซะด้วยซ้ำคุณอาจจะต้องถึงขนาดที่เรียกว่าคือใช้จนหมดจนแทบจะไม่เหลือเงินเก็บของตัวเองเลยนะคะคือโบเลยนะคะเงินเข้ามาแล้วคุณก็มีรายจ่ายออกไปแบบประมาณนี้นะคะจนกระทั่งคุณแทบจะแบบไม่เหลือเงินสำรองไม่เหลือเซฟอะไรไว้ให้ตัวเองสักอย่างนะคะ ปลายเดือนอย่าเพิ่งไปซื้อนะคะหรือว่าไปใช้เครดิตล่วงหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้นอย่าเพิ่งไปรูดบัตรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าการใช้จ่ายของคุณในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันอาจจะเป็นการใช้จ่ายชนิดที่พอจ่ายไปแล้วคุณต้องมานั่งเสียดายทีหลังอะโอ้โหลูกนี้ไม่น่าซื้อเลยโอ้โหแบบพอจ่ายไปเสร็จเรียบร้อยอีกวัน2วันมันลดครึ่งราคาอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าซื้อมาแล้วปรากฏว่าได้ของมาไม่ตรงสเปคนะคะไม่ตรงปกเนี่ยหรือบางทีอาจจะโดนโกงอะไรแบบนี้ไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะช่วงปลายเดือนระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินหน่อยนะคะ ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของสุขภาพนะคะชาวราศีสิงห์มิถุนายนมีอะไรต้องระวังบ้างคะเรื่องของสุขภาพ 7 ดาบนะคะ แล้วก็ Devil นะคะ สุขภาพระวังพวกโรคติดต่อนะ โรคติดต่อนะคะ เชื้อไวรัส เชื้ออะไรทั้งหลายที่เราสามารถติดได้จากกลุ่มคนหมู่มากเนาะ ก็ตอนนี้มีโรคระบาดอะไรอยู่ก็ต้องระวังโรคนั้นแหละนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของอาการแฝงอะไรต่างๆภายในร่างกายด้วยนะคะ คุณไม่ได้แข็งแรงจริงนะคะ ไพ่แบบนี้ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีโรคอะไรบางอย่างที่แบบคุณยังไม่เคยไปตรวจก็เลยยังไม่เคยเจอนะคะ ไปตรวจเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้นแหละนะคะ ก็จะไปอาการประมาณนี้ไปตรวจสุขภาพไปตรวจร่างกายบ้างนะคะ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะได้รักษาได้แต่เนิ่นๆนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ความรักชาวราศีสิงห์นะคะ ดูให้ทีละ status เลยนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องของความรักคนโสดก่อนนะคะ ชาวสิงห์ที่โสดอยู่เดือนนี้จะเป็นยังไงคะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ แล้วก็ Lovers นะคะ มีไพ่คู่กันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาเป็นคู่กันนะ ทั้ง King ทั้ง Queen นะคะ คุณมีโอกาสได้กลับไปคุยกับคนเก่านะ มีโอกาสได้กลับไปคุยกับคนเก่านะคะ หรือว่ากลับไปคุยกับใครบางคนที่เคยผ่านมาผ่านไปในชีวิตคุณนะคะ เคยคบแล้วเคยเลิกแล้วเคยหายไปแล้วอะ แล้วดูเหมือนว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคู่ของคุณด้วยนะคะ ไม่เรียกว่าคู่แท้ก็แล้วกัน แต่เรียกได้ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมคนหนึ่ง เลยในชีวิตก็ว่าได้นะคะ เหมือนคุณกับเขาอ่ะ เขาไม่ใช่คู่เวรของคุณคนเดียวหรอก ในฝั่งเขาอ่ะเขาก็เห็นคุณอ่ะเป็นคู่เวรด้วยเช่นกัน คือกรรมมันอะไรมันสบกันกึกพอดีเลยสำหรับคู่ของคุณนะ แล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่แบบคนใหม่ๆจะเข้ามาไหมเหรออาจารย์มองว่าไม่ได้คนใหม่อ่ะคือในหัวคุณอ่ะจะคิดถึงแต่อดีตนะ ถ้าไม่คิดถึงคนในอดีตก็จะคิดถึงความรักของตัวเองในอดีตอ่ะที่ คิดถึงแล้วเสร็จแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมากับตัวเองว่าในอดีตเนี้ยฉันทำอะไรผิดพลาดไปอ่ะ นะคะหรือว่าทำอะไรแล้วทำไมเราถึงได้แบบไปต่อกับคนนั้นคนนี้ไม่ได้เราควรจะปรับปรุงตัวอะไรตรงไหนเหรอเนี่ยประมาณนี้นะคะคุณจะคิดถึงความรักในอดีตขึ้นมานะคะ และมันมีโอกาสด้วยว่าเดือนนี้นะคะน่าจะมีคนเข้ามานะคะ เห็นอยู่2คน1ถ้าไม่ใช่คนในอดีตนะคะ2ก็จะเป็นคนใหม่แต่ลักษณะคล้ายเดิม หรือว่าเข้ามาหาคุณด้วยวิธีการแบบเดิมๆนะคะหรือว่าให้ความรู้สึกในความสัมพันธ์แบบคล้ายๆเดิมนะคะคนคนนี้ดูค่อนข้างเป็นคนที่ self-center อยู่พอสมควรนะคะอะไรอะไรเขาก็เอาตัวของเขาเองนะคะเขามีตรรกะเขามีเหตุผลความคิดอะไรต่างๆตัวเขาเองนะคะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ด้วยนะคะแต่มันก็มีอะไรบางอย่างในตัวของเขาอะที่ทำให้คุณไปหลงรักเขาหรือว่าไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปคุยกับเขาได้ นะคะบางคนอาจจะเป็นเจ้านายในที่ทำงานนะคะเป็นคนที่มีอาวุโสกว่าอะไรกว่าสักอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นคนที่เคยเหมือนเขาเคยอุปถัมภ์เราปกครองเราหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเนี่ยนะคะ และ pattern ความสัมพันธ์จะคล้ายๆกับคนในอดีตของคุณ นะ เห็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ทีนี้ คนโสดไปแล้วนะคะมาต่อกันสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ล่ะจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยจะเป็นยังไงคะความรักคุณในเดือนนี้ Empress นะคะ Ten of Wands นะคะแล้วก็ The Lovers นะคะแล้วก็ Ace of Swords นะคะ คุณเหนื่อยมากเลยอะกับคนคุยคนนี้ เหมือนคุณเป็นคนเดียวที่แบกความสัมพันธ์อันนี้ไว้บนบ่านะคะเขาแทบจะไม่ได้ลงมาในความพยายามสร้างความสัมพันธ์อะไรกับคุณเลยนะคะคุณเหนื่อยในการลากไปข้างหน้าคุณเหนื่อยในการวิ่งตามเขาคุณเหนื่อยในการจัดแจงนู่นนั่นนี่โน่นนะคะ อยากจะเจอกันคุณก็เป็นคนนัดอยากจะแบบกินข้าวด้วยกันคุณก็ต้องเป็นคนหาร้านทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคุณหมดเลยนะคะเพราะอะไรเหรอเพราะเขาไม่ได้อินกับคุณค่ะเขาอินกับคนอื่น นะคะไพ่แอบบอกขึ้นมาว่าเขาอินกับคนอื่นนะคะนะเป็นฝั่งเลเวอร์ฝั่งเขาแต่ฝั่งคุณน่ะไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคุณรู้แต่คุณกำลังพยายามอยู่และพยายามแบกใครก็ไม่รู้ที่เขาก็ไม่ได้แบกคุณไว้ในใจ นะคะเดือนนี้นะคะดูเหมือนว่าความอดทนของคุณนะคุณอดทนได้อีกนิดนึงอะไม่เกินสิ้นเดือนหรอกเดี๋ยว อีกแป๊บนึงคุณก็จะไม่ไหวแล้วคุณก็จะไม่แบกแล้วอะแล้วสุดท้ายมันก็จะมาถึงจุดของการตัดสินใจที่สำคัญละนะคะมันจะมาถึงจุดของการตัดสินใจที่สำคัญละอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นการเลือกหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่อาจจะตัดสินใจที่จะให้อิสระต่อกันและกันไปแล้วนะคะหนึ่งดาบแบบนี้เนี่ยคือ มันเป็นการตัดสินใจที่ ถ้าคุณตัดสินใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะคะหรือถ้าเขาเป็นเขาตัดสินใจฝ่ายคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนักนะคะ คุณจะตัดสินใจอย่างไร ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะไปต่ออีกฝ่ายหนึ่งเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าการตัดสินใจของคุณมันสำคัญแล้วก็ไม่ได้รบกวนเรื่องของการกระทำหรือว่า action อะไรใดๆที่เขามีกับคนอื่นนะคะถ้าเขาคบคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยเขาก็จะยังคบกับคนนั้น อะไรใดๆของเขาอยู่ต่อไปนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นทางฝั่งเขาตัดสินใจนะคะมันจะเป็นการตัดสินใจชนิดที่เหมือนคุณอาจจะต้องกลับมาเพื่อที่จะหาความสุขให้ตัวเองให้ได้อะนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะสองใบนี้ ถ้ามันมีคู่นะคือมัน happy ไปเลยแต่ถ้ามันไม่มีคู่นะมันก็จะอยู่อย่างคนโสดอย่าง happy ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รอดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้คุณในขณะที่คุณกำลังฟังคลิปอาจารย์อยู่เนี่ยคุณอาจจะนึกไม่ถึงว่าตัวเองจะสามารถตัดสินใจหรือจะไปต่อจากความไปออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้ แต่เดี๋ยวถึงเวลาถึงความเหนื่อยมันถึงจุดพีคที่สุดแล้วอะเดี๋ยวคุณจะทิ้งมันทุกอย่างเองอะแล้วคุณจะเดินของคุณออกไปเอง นะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงคะ Queen of Wands นะคะ Six of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ Ten of Cups นะคะ ช่วงเดือนนี้แฟนคุณเหนื่อยมากนะ เหนื่อยกับเรื่องของการแบกภาระ เหนื่อยกับเรื่องของการแบกความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วคุณก็แบบเหมือน คุณเกาะติดเขาอะนะคะ คุณโยนภาระหน้าที่การให้ความสุขอะไปที่เขาหมดเลยนะคะ ถ้าเขาไม่ทำแบบนู้นให้ ถ้าเขาไม่เป็นคนแบบนี้ คุณก็จะไม่แฮปปี้ เสร็จแล้วคุณก็จะไปทวงเขานะคะ ว่าทำไมตอนนี้เธอเปลี่ยนไป ทำไมเธอไม่เหมือนแต่ก่อนอย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เขายังไม่อยากจะทิ้งคุณนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในภาวะชนิดที่มันแบบ มันเหนื่อยสุดๆอะ มันแทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ บางทีต้องเตือนชาวราศีสิงห์ไว้บ้างว่า คุณปล่อยแฟนคุณไปบ้างนะคะ หาความสุขให้ตัวเองบ้าง อย่าเกาะติดเขามากเกินไป ทั้งเกาะติดด้วยตัวจริงๆ หรือว่าเกาะติดทางใจนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ไหวแล้วเขาจะเดินออกไปเฉยๆได้เลยได้เหมือนกันนะคะ แต่โอเคแหละ เดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังคงแนบแน่น ยังคงแน่นแฟ้น ยังคงเป็นครอบครัว ยังคงเป็นแฟนกันอยู่นะคะ โอเค บางคู่เนี่ยนะคะ เดือนนี้ความสัมพันธ์มันยังไม่ไปไหนหรอก แต่ว่าแฟนคุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ งานเยอะอะไรเยอะนะคะ บางทีบางคู่นะที่แบบมีลูกมีครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะ คุณก็ต้องเดินทาง แฟนคุณก็ยุ่ง พอคุณจะฝากฝังให้แฟนดูลูกบ้างไปรับไปส่งลูกบ้าง เขาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่นัก เนี่ยภาวะมันเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย